เรื่องแรกของเราในคืนนี้ครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านไม้ผีดุเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเรามาติดตามรับฟังกันครับ
สวัสดีครับพี่ป๋อง
สวัสดีครับคุณทีเรื่องของบ้านไม้ผีดุนี่โทษนะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ผมพูดได้ใช่ไหมครับ
ก็พูดได้ครับ
คือผมอะโดน ผม ผีผู้หญิงตามหลอกหลอนทุกวันเลยครับ
ใจหายแวบเลยพูดตรงๆนะแล้วตอนนี้ตัวคุณทีอะอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของผมครับเป็นบ้านไม้อายุ30 ปีครับไม่ว่าผมอะจะทำอะไรจะนั่ง จะทำงาน ขนาดผมจะออกจากบ้านยังตามมาส่งผมเลยครับ ไม่ต้องมาส่งก็ได้มั้ง เด็กๆแถวบ้านผมอะก็หลอนกันหมดแล้ว หลอกกันกลางวันแสกๆผมเลยหาวิธีไล่ผีจาก AI ที่เขาฮิตกันครับ
เดี๋ยวนะไล่ผีจาก AI ทำยังไงครับ
วิธีแรกนะครับบอกว่าให้ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะครับ ต่อมานะครับก็เป็นวิธีนิมนต์พระปัดเป่าอะครับ
ครับ
พี่แก้ปัญหาต้องแก้ตรงจุด จะแก้วิธีไหนก็ไม่สำเร็จครับ คือผม
พี่ครับ ยังอยู่ในสายปะเนี่ย
แกปล่อยให้ฉันไม่สวย แกปล่อยให้ฉันขี้เหร่ขนาดนี้ได้ยังไง ทนไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับช่าง สวัสดีครับ ผมจะทาสีบ้านไม้ใหม่ใช้สีทาไม้แบบไหนดีครับ
สีย้อมไม้ต้อง T.O.A Wood Stain Ultimate สีดีเพราะทาได้ทั้งไม้จริงไม้เทียม ยึดเกาะดี แห้งดี ทนดี ปกป้องดี ทาพื้นที่ได้เพิ่มมากขึ้น
ไม้ก็กลับมามีชีวิตเลยบ้านหลังนี้
ขอบใจมากนะ ในที่สุดฉันก็กลับมาสวยเลิศได้เหมือนเดิม
เลือกใช้สีย้อมไม้ดีผีไม่หลอก
เดี๋ยวก่อนทาปกป้องสีบ้านใหม่ๆได้ด้วยนะครับ และยังทาแก้ไขสีบ้านไม้เก่าได้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่ป๋อง
อ้าวคุณที
ตั้งแต่ผมทาสีบ้านไม้ใหม่ชีวิตผมก็ดีขึ้นเลยเรื่องเล่าหลอนๆของผมเนี่ยก็มีประมาณนี้แหละครับพี่ป๋อง
อ่ะแจ๋วเลยครับขอบคุณนะครับคุณทีครับจำไว้นะทุกคนฮะถ้าเรื่องไม้ต้องสีย้อมไม้ T.O.A Wood Stain Ultimate เท่านั้นนะครับทนทาน 5 ปีปกป้อง UV แห้งไว
อุ้ยหนูว่าพี่ป๋องน่าจะแก่กว่าไม้บ้านเนี้ย
แกมึงเลยดิใครพูดวะเสียงมาจากไหนเนี่ย อุ้ย มาเต็มเลย